โอ้ตำแซลมอนกุ้งสดแซ่บๆ
แกขายดีมาก เมนูแซลมอน แล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วยต่อไปข้าวโพดตัวไปนะแล้วก็ข้าวโพดตัวออกเปรี้ยวต่อไป เจ๊แซลมอนสุก ลงมาไหนลูกไป ดี เมื่อคืนนี้นางมาขอทุนใหญ่เลย ไอพี่คนที่เตี้ยเมื่อคืนเนี้ยมึงจำได้ไหม ที่เราไปออกงานเมื่อวานนี้ไง อะไรด้วย รอแซลมอน สวัสดีที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ของน้องก็ไข่เค็มแล้วก็ยำส้มตำยอไทยเอ้ยปลาร้าปลาร้าปลาร้า โอ้โห สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะ แม่ขอพริกให้ลูกแม่ขอพริกหน่อย ขอบคุณนะขอพริกค่ะลูกค้าบอกว่าให้เยอะมาก ร้านเราขายไม่แพงนะลูกค้าอันนี้ จริงๆจากใจเลยค่ะร้านเราขาย อร่อย อ๋ออย่าเพิ่งเหลือยำปะ อย่าเพิ่งนะเหลือยำ ใช่ใช่ปลาร้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะเอาเรียน เหลือกับตำไทยกับข้าวโพดกระโดด ออกไปอีกไหมอ๋อเหลือตำไทย สวัสดี1,000ท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ต่อไปตำไทยเผ็ดน้อยออก ไทยไข่เค็มพูดผิด นี่ สวัสดีค่ะอยากกินจ้าลูกค้าสามารถกดน้ำปลาร้าหน้าช่องได้นะคะ เหนื่อยไหมมันชินแล้วอะ แต่ถ้าใครแบบ ไม่เคยทำก็จะเหนื่อย แต่เราชินแล้วอะค่ะลูกค้า แบบเราก็อาจจะแบบ ไม่ได้เหนื่อยมากเท่าไหร่ อุ้ยใส่อันนี้มันดีอ่ะเนี่ยเสื้อมันรัดมันใส่สบายมากเลยของอาดิดาสเนี่ย
อืม
ไม่ได้โฆษณานะเสื้อก็ใส่ดีมาก ก็คือเสื้อแบรนด์อะเนาะบูมเนาะ
ใช่
ไปกิน
เตรียมไปวิ่งเหรอ
ใช่ อยากอยู่ใกล้ๆคอยอยาก มาสิตอนนี้อยู่ไหนอ่ะจะไปตามไปกินที่บ้านเลยที่รัก ร้านเหรอคะร้านอยู่ตลิ่งชันอุ้ยสวัสดีคุณต้อมสกายค่ะ วันนี้ลวกกุ้งไม่สวยเห็นปะ เห็นไหม อยากรู้จักคุณต้อมจังเลยค่ะ พริกอร่อย พริกอันเนี้ยอร่อยเลยค่ะลูกค้า มากินส้มตำปะล่ะ อยู่ตลาดไหนคะ อยู่สายหนึ่งค่ะ คืออร่อยเลย เอาปั่นผสมกันขอพริกเราเยอะกว่านะเบสนะอร่อย อร่อยเลยพริกเราอ่ะ อร่อยมาก ออกตำปลาร้าใช่ปะ ตำแซลมอน บอกหลังบ้านเฉือนข้าวโพดดีๆหน่อยเฉือนให้มันดีแพรหน่อยมันเฉือนแน่นเกินไปมันก็เลยแบบไม่แพร ใช่แล้ว กลับบ้านได้ยังทีนี้หรอ
กินมี
ขาแป๊บหนึ่ง ที่หลังแบบเป่ามากแบบเป่าสดเป่ายุ่นตึมตึมบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
เธอรักเธอนะ
ให้หอมแก้ม3 ที
อยากได้ขอ contact เลย เออฮะ เออขอ contact เลยธุรกิจ นางแรดมากทีมนี้นางแรดมาก ถ้ามีโอกาสจะไปอุดหนุนนะคะลูกค้าตั้งใจมาได้เลยค่ะอยากให้ลูกค้าตั้งใจมาค่ะ มันอร่อยจริงค่ะเธอมันเลิศจริง คนละบินคือคนละ อันนั้นก็กลิ่นประมาณ อ่องจะมีข้าวโพดยอหนึ่งแล้วก็ตำไทยผิดครกนะข้าวโพดยอ2 เม็ดแล้วก็ยำยอประมาณ2 เม็ด เอาอะไรไม่อร่อยคะ เอาอะไรไม่ใช่ เอาออเดอร์ก่อน อร่อยค่ะ อร่อยนะคะลูกค้า เอายำปูมาเลยแม่ตำแทนให้ เป็นอย่างสิกอดบ่ได้เธอแหละบ่กล้าเปิดใจอย่ามาเว้า เธอบอกว่ากล้าเปิดใจกับฉันเอง สรุปแล้วเธอมีแฟนแล้วมาทำทาแบบคิดหอดต่อแต่กอดบ่ได้อุ้ยมากินตำหงยังมาน้ำแฟนไม่อยากจะว่า อีหลีอยากจะ อร่อยแพรวันนี้เลิศ
อันนี้ของคุณแพรเหรอคะ
ปังมากเธอเลิศมากขอบคุณแพรวค่ะคุณแพรวคนสวย แล้วหรอ ของต่อไปยำแซลมอนนะยำแซลมอนอะไรนะ
แกบอกว่าไม่เจอนานผอมลง
ไม่ได้ผอมหรอกแต่ว่าก็คือแบบเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ดูเถอะ ขอบคุณคุณแพรวค่ะ สวยมากลูกสาวฉัน แพรวก็เป็นลูกค้าประจำเรากินตั้งนาน ตั้งแต่สมัยก่อนนางเรียน เพื่ออาบก็หรอ โอ้ยตื่นเต้นน่ะพรุ่งนี้ไปสัมภาษณ์เธอ ศึกพ่อค้าแซ่บฝากด้วยนะคะ เขาบอกว่าให้แต่งตัวเป็นเราพรุ่งนี้ฉันก็แต่งตัวเป็นเราแหละใส่ผ้าไหมไปเลยเนาะเชิดเชิด เหลือตำไทยเมฆเหลืออะไรนะเมื่อกี้
ตำไทย1 เม็ดกลับบ้าน
ก็อยากจะบอกค่ะว่าโอกาส ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เราควรที่จะสร้างโอกาสไม่พอนะ เราต้องพยายามที่จะสร้างพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะ โอกาสเราต้องวิ่งหา นะคะ เพราะว่า ทุกคนก็ต่างที่จะต้องการโอกาสนะคะ ในสังคมเราก็จะต้องหาโอกาสให้ ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วว่าเราก็อยากทำมันให้เต็มที่ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะได้ทำมันไหม แต่ท้ายที่สุดนะหากเราได้ทำมัน ยังไม่ได้ทำกันลูกไม่ฟังไม่ใส่ เดี๋ยวแม่ฟังก็ได้ปลาร้าหนังของ นะคะ แรงมาก เบสแม่ขอพริกหน่อยเติมไม่ได้ก็ได้ลูกพริก สวัสดีทุกท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ บุมเราก็ขายไปเรื่อยๆขึ้นมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรบ้าง เนาะ
ขึ้นมอไซค์
ก็เหมือนนางงามอะบูมฉันอยากให้แกทำใหม่อ่ะทำเป็นช่อง เห็นจ้าเห็น เหยียบตีนอ่องอ่องบอก นึกออกไหมขอแต่ว่าขอแบบ ขอดำแดงนะมันจะสวย
อืม
ออกดีไซน์ อย่าลืมปิ้นรูปนะปิ้นรูปค่ะ ว่าแยกน้ำมีกุ้งเราก็แยกใช่ไหมเราไม่ได้ลงใช่ไหม แยกเอา มันก็เป็นคอนเทนต์ แม่อยู่ร้านทั้งวันไหม อยู่ถึงบ่าย 2แล้วก็รอบ5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มค่ะ แม่เป็นคนสวยแม่ก็จะไม่ได้อยู่ตลอดนะลูกนะ แม่ก็ต้องทำกิจกรรมหลายอย่างค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตลอดแต่ FC ถามหาเนาะ แต่เวลาฉันอยู่ FC ก็ไม่ออกค่ะเวลาฉันไม่ออกก็ถามหาซิแตกเอี้ยง ฝากไว้ อยากกินแต่อยู่ไกลสั่งได้เลยค่ะสั่งออนไลน์ได้เลย ส้มตำมีออนไลน์ปลาร้ามีหมูมีออนไลน์หมูยอมีออนไลน์ มันอยู่ที่ว่าอยากสั่งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่ได้ว่านะสั่งได้เลย ส้มตำออนไลน์ก็มี ออกมาได้เลยจ้า อ ไปดูไม่ตอบ ไปแล้วแม่แต่ไม่เจอ มาค่ะวันไหนมาก็ส่งเรซูมี่มาก่อนเลย โอ้ยพระสมุทรเจดีย์ไม่ได้ไกลเลยจ้ะ ข้ามสะพานมาหน่อย ก็บ่ายมาของ ผักอากาศ LINE MAN เต็มทุกคน มันร้อนไง กดสั่งได้เลยนะ สำหรับหนูแล้วนะคะ โอกาสคือสิ่งสำคัญค่ะ ซึ่งทางรายการเปิดโอกาสให้ร้านค้าสตรีทฟู้ดทุกร้านทุกเพศ ทุกวัย ได้มาเข้าร่วมทำการแข่งขันโดยการส่งคลิป ฉะนั้นแล้วหนูเป็นคนหนึ่งค่ะ
พี่อ๋องอันนี้แยกน้ำไม่ใช่บินนี้แค่แยกน้ำของลูกค้ากลับบ้านหรือเปล่า
คนละบินนี่ไงบินนี้แยกนะ บินมานั่งอีออก เอาใหม่สำหรับหนูนะคะ การสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ให้กับร้านตัวเอง เป็นสิ่งที่ดีค่ะ และหนูเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่พยายามสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ไม่ว่าโอกาสนั้นน่ะ มันจะยังมาไม่ถึง หรือว่าจะทำได้
ทำไงใส่หอยแครงตำปลาหอยแครงทำให้ใหม่หน่อย
โอเคตำป่าใส่หอยแครง ผิดไปแล้วจ้ะเอาพริกมาเอาพริกมาเอาพริกขึ้นมา ถุงตัวนี้ไม่ต้องเอาขึ้นเอาใหม่ก่อนค่ะ
<laughs> จะจบไหมวันเนี้ย
ไม่จบ เอาถุงอันนี้อย่าใส่ใครใส่ถุงนี้มา ใส่ถุงเล็กดิถุงนี้มันอันนี้ยาก แป๊บนึงแป๊บนึง เอาหอยแครงมา ใส่ถุงไอ้15อย่าใส่ถุงใหญ่มันถุงใหญ่มันแพงด้วยแล้วมันเปลือง แล้วเวลานั้นมันไม่สวยมันลงแล้วมันตักยาก
สอง
เออกูก็ชอบหอยแครงนะ จริงมันเห็นไหมมันเวลาเราตำมันยาก อู้แต่ฉันตำอร่อยจริงนะเธอ สวัสดีอาจารย์เก่งค่ะ ฉันตำอร่อยเลย มันต่างกัน